ดีเจนุ้ยรับบทใหม่นำสวดไล่ฝนสุดท้ายพรหมจรระยะทำพัง รับหน้าที่เป็นทั้งพิธีกรและ MC มาหลายงานนอกจากนี้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพรยังพ่วงตำแหน่งสวดไล่ฝนอีกด้วย ล่าสุดดีเจนุ้ยควงชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกรในงานขนโอมเฟสติวัล 2023 เริ่มงานในช่วงแรกฟ้าก็สดใส แต่พอตกเย็นฟ้าฝนเริ่มมาทำให้คอนเสิร์ตต้องหยุดเล่น ดีเจนุ้ยเลยขอใช้ไสยศาสตร์เข้าช่วยนำทีมงานและแฟนๆที่มาชมคอนเสิร์ตสวดไล่ฝนสวดจบปุ๊บฝนหยุดปั๊บงานเริ่มต่อได้ทันที พิธีกรคนเก่งเลยโชว์เพลงพรหมจรระยะของตนเอง แต่แค่ร้องได้ไม่ครบประโยคฝนก็เทลงมาอย่างหนักทำเอาทั้งสองพิธีกรต้องวิ่งหลบฝนระหว่างวิ่งดีเจนุ้ยก็ตะโกนบอกทีมงานให้ปิดเพลงเดี๋ยวนี้ เล่าแล้วกลัวไม่เห็นภาพพิธีกรคนเก่งเขายังเก็บเป็นคลิปวิดีโอมาฝากพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีของอย่าร้องทักไม่ได้ทำพิธีกรอย่างเดียวแล้วมีออปชั่นเสริมไล่ฝนได้ด้วยไม่พรหมจรระยะจะทำได้ยังไง 5555 ซึ่งบรรดาเพื่อนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสามารถพิธีเศษของพิธีกรคนเก่งกันอย่างสนุกสนาน